ไม่ต้องคิดเลยเธอในวันนี้ไม่มีเธอ ชีวิตมันจะเดินไปอย่างไร ลำพังตัวฉันก็มีก็ไม่ พอ จะเติมเต็มทุกๆอย่าง แต่ปากฉันเองไม่ได้บอกเธอให้เข้าใจ มันคิดเองเออเองแค่อย่างนั้น ระวังใจฉันคงมีแค่เธอ แต่ยังไงก็ตามก็รู้ตัวว่าเธอนั้นคือเบื้องหลังของความสุข แค่อยากบอกเธอว่าฉัน รู้สึกดี 'Cause baby หนึ่งวันที่รักเธอหนึ่งเดือนที่ให้ใจกี่ปีที่ให้ไปก็เป็นอย่างนั้นไม่สิ้นสุด ขอแค่เธออยู่ตรงนี้ Just baby หนึ่งวันที่รักเธอมันคือทั้งหัวใจน้ำตาที่พบเธอก็ไม่มีเหลือให้ใครแล้ว ขอแค่เธออยู่อย่าง